ไหมบอกว่าไม่ใช่พวกมึงที่มีอำนาจในการเอาของไป
นะครับ ณปัจจุบันนะครับ ณปัจจุบันนะเราจะใช้แท็บเล็ตรุ่นที่
ได้ ใครมาฟังพี่พูดบ่อยนะ
4 นะครับ นะรุ่นนี้นะ
เลย
Samsung Tab 3นะครับหรือว่ามีบางสาขาเนี่ยอาจจะใช้ Tab 2 อยู่
ตามเพื่อนหน่อย
นะครับ
อยู่ข้างล่างเลย
เนาะ ลักษณะหน้าตานะครับของอุปกรณ์แท็บเล็ตเนี่ยก็จะมีลักษณะประมาณนี้เนาะ
ไลน์ไปตามมาหน่อยเริ่มแล้ว นี่ก็ไม่ถามเลยพร้อมเนี่ย
เขาทำไมไวจัง
นะครับ
หมอไวมากเลยนะ10 นาที10 นาทีไวจัง
เรามาดูนะครับการดูแลรักษาและก็ข้อควรระวังนะครับการใช้งานตัวอุปกรณ์นะครับ
เขาให้เรา10 นาทีหรือ5 นาที
อันนี้เมฆขออธิบายคร่าวๆนะครับเรื่องของการดูแลรักษานะ
คุณโมดอะเวลาเขาพูดอะไรเขาเป็นคนพูดแรง
เรื่องของตัวแท็บเล็ตนะครับ
แล้วบางทีเขาพูดอะเขาไม่คิดว่าคนฟังเขาจะรู้สึก
นะก่อนที่เราจะใช้งานนะครับเราจะต้องทำการตรวจสอบแบตเตอรี่นะครับ
แย่รู้สึกดาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเขาใช้อารมณ์เขาไม่ใช้เหตุผล
นะ แบตเตอรี่ของตัวแท็บเล็ตเนี่ยควรที่จะเต็มเสมอนะครับก่อนการใช้งาน
บางทีเราก็บอกเราก็บอกเขานะ โมดมันใช้ อย่าใช้อารมณ์นะ
นะครับหากพบว่าแบตเตอรี่นะครับต่ำหรือว่าแบตเตอรี่อ่อนเนี่ยให้เรานะครับดำเนิน
ค่อยๆคุยกัน
ถ้าต่างคนต่างใช้อารมณ์ที่บอกได้คนเดียวพัง
การนำกลับไปชาร์จทันทีนะครับอย่าปล่อย
จบค่ะใช่ จบ
ให้แบตเตอรี่หมดหรือดับไปเองนะครับ
นอกหน้านกเป็นคนอารมณ์ร้อยแต่เวลามาทำงานอะ
นะ และ 2นะครับ
นกก็ต้องนิ่งต้องเย็นให้ได้
ในกรณีที่ตัวเครื่องเนี่ยมีปัญหานะครับก็ให้เราเนี่ยติดต่อทาง
เจอลูกค้าแบบวีนอารมณ์เสียสุดๆอ่ะก็ต้องเอาให้ลง
LP นะครับเพื่อให้เขาเนี่ยดำเนินการตรวจสอบให้กับเรานะครับว่ามันเกิดปัญหาอะไรนะครับนะแล้วก็จะได้แก้ปัญหากันนะครับ
หนู complain แล้ว มาแล้วกำลังขึ้นมาเลย
ส่วนข้อควรระวังนะครับไม่ควรนำแท็บเล็ตนะครับไปวางในพื้นที่เปียกชื้นนะครับอย่างเช่นห้องน้ำนะหรือว่าพื้นที่ที่อยู่นอกคลังนะครับนอก
ถูกใจว่าลูกค้าลุม ลูกค้าลุมเลยขอบคุณค่ะ
store ของเราเนี่ย
50 บาทใช่ไหม
นะครับห้ามไปวางไว้เด็ดขาดนะเดี๋ยวจะลืมนะครับนะหรือว่าอาจจะหายได้
ได้ค่ะโมด เดี๋ยวพี่ซื้อคืน
น้องแนน
นะครับ
ฮะ
น้องแนน ไม่ได้อยู่
นี่ไง
ถัดมานะครับ
อ๋อรู้แล้วใช่ไหม
ห้ามถอดชิ้นส่วนใดๆนะครับออกจากตัวเครื่องยกเว้นแบตเตอรี่นะครับ
ลูกค้าเยอะมากฝั่งนู้นไม่มีคนเนาะ
นะ แต่ส่วนของการเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ยนะครับทาง
ตอนนี้มีคน
LP
ฝั่งเฮาแวร์
นะครับจะเป็นผู้รับผิดชอบเท่านั้น
เฮาแวร์ ลูกค้าเยอะ
นะครับเรา
อ๋อ
มาก
ห้ามแกะนะครับห้ามไปรื้อตัวเครื่องออกเนาะนะครับซึ่งตัวเครื่องเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเครื่องนะครับแล้วก็ตัวเคสปากกานะครับ
ที่จะบอกว่าพี่ไม่เคยเดินเมกาโฮมเนาะ ไม่เคยเดินโฮมโปรก็ไม่เดิน เราไม่ได้มีชีวิตต้องไปซื้ออะไรขนาดนั้นไง
นะ ตรงนี้ห้ามไป
ก็เลยเซอร์ไพรส์มากที่มาที่นี่แล้วก็โอ้ลูกค้าเยอะ
ถอดชิ้นส่วนใดชิ้นส่วนหนึ่งออกนะครับ
นึกว่าขายของกินเหรอ
แมคโครไปเปิดอุตรดิตถ์นะแต่ว่าอายุเราเกิน เราไม่ค่อยไม่อยากกลับบ้าน
ตอนนี้แมคโครเปิดเยอะมาก
ใช่เปิดอุตรดิตถ์
พี่เบื่อแล้ว เบื่อแมคโคร
ถัดมานะครับเรามาดูหน้าขายกันเลยนะครับสำหรับตัว Smart Sale นะครับ นะขออนุญาตมาดูที่หน้าขาย
อันนี้คุณอ้อยให้มา
นะครับ
ฮะ
คุณอ้อยให้มา
คุณอ้อยคือ
เขาให้ทีมในบ้าน
ไม่บ้านเหรอ
ไม่
เก็บเรื่องเคสที่นอน
ในหน้าขายของตัวแท็บเล็ตนะครับอันดับแรกเลยนะเรามาพูดถึงเรื่องของการเข้าใช้งานและก็การออก นะครับ ในส่วนของการเข้าใช้งานนะครับเมื่อเราเปิดตัวแท็บเล็ตขึ้นมาแล้วนะครับ นะ เราจะพบกับไอคอนนะครับที่เป็นหน้าจอ Smart Sale แบบนี้เลยนะที่เป็นรูปรถเข็นนะครับ นะจะเขียนว่า Smart Sale นะครับ เมื่อเราคลิกเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ นะก็ให้เราระบุ username แล้วก็ password ลงไปให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วก็คลิกปุ่มเข้าสู่ระบบได้เลย นะครับ
อืม
ถ้าหาพี่ไม่ได้
เมื่อคลิกปุ่มเข้าสู่ระบบแล้วนะครับเราจะพบกับหน้าจอ Smart Sale นะ
นี่ก็อยากได้
ที่มีให้เราค้นหา
ของลุงแอดก็ไม่ได้เหรอ
รายการสินค้านะครับแล้วก็ระบุ
ไม่ของฉันนะเข้าได้แต่ว่ารหัสคอมอ่ะมันเป็นของ
เงื่อนไข
ของคอม
พี่หน่อย
นะครับการ
ก็ไม่ได้ใช่ไหม
ของพี่หน่อยไง
ค้นหาเนาะด้วยหมวดหมู่หรือว่าสินค้าตามแบรนด์นะครับเนาะ นะครับอันนี้ก็จะมีหน้าตาคล้ายๆกับตัวเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับบนเว็บเมื่อสักครู่นี้เนาะ นะครับ ส่วนเมนูการใช้งานของมันนะครับนะ
พี่โอคนดุพี่หน่อยแล้ว
จะอยู่ที่ด้านซ้ายมือนะครับ นะที่เป็นเมนู
พี่โอคนดุพี่หน่อยแล้ว
เล็กๆแบบนี้เนาะ
ว่าใช่
ตามงานน้อง
จริง
เมื่อเราคลิกตรงนี้มาแล้วนะ
ด้วยทำงานน้องอยู่
จริงๆอ่ะ
ครับเราจะพบกับเมนู
ทำลำดับสอบก็คืออีกเรื่อง
นะครับแสดงขึ้นมานะครับประกอบไปด้วย
เสร็จแล้วเขาทรายงานมา
เมนู Home นะครับ
เสร็จแล้วเขาทรายงาน
แล้ว
เมนูหมวด
มา
ทีนี้น้องส่งงานให้พี่หน่อยบอกว่าน้องไม่ได้ซีซี
หมู่นะ เมนูแบรนด์นะครับ เมนูจัดการออเดอร์เมนูตรวจสอบคิว
มันไม่สอบ
จริง
ว่างและสุดท้ายนะครับเมนู
กลายเป็นว่าพี่โอต้องเป็นคนตามงานไป
User Info นะครับ
อืม
ถูกไหมเมื่อกี้
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันดีกว่านะครับ
ซึ่งไม่ควร
กลายถึงว่าน้องบอกว่าน้องส่ง
พี่หน่อยแล้ว
น้อง
วิธีการใช้งานนะครับหากว่าเราใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นการขายนะครับ
เขา แต่ถ้าสมมติเขามา
หรือว่าการตรวจสอบคิวว่าง
ไม่ได้ถ่ายสักอันเลย
พี่หน่อย
เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะต้องทำการออกจากระบบทุก
ตอบ ไอ้นี่อยู่
มันไม่ถึงพี่หน่อย
ครั้งนะครับเวลาที่
เมลมันไม่ถึงพี่หน่อย
มี PC คนต่อไปนะครับจะมาใช้งานตัวแท็บเล็ตเนี่ยเขาจะได้ใช้รหัสผ่านของ
มันไม่ถึง ตอบ
คุยกันอะ
ตนเองนะครับเข้า
step ทำงานอย่าหลุด
สู่ระบบเนาะ
ซีกันไม่ครบ
นะครับ
อืม
วิธีการออกจากระบบนะครับ
การเขาเรียกว่าอะไร
ไม่มีความละเอียดในการสื่อสาร
คลิกที่เมนูด้านบน
น้องก็ใหม่
นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับที่เมนู
ยิ่งน้องใหม่ยิ่งสอนง่ายจริง
สำหรับพนักงานนะครับ
เขาก็ได้คือเขาก็รับฟังอยู่
ๆอืม
จากนั้นนะครับก็คลิกปุ่มตรวจสอบ
เขาอาจจะไปไม่
ขออภัยคลิกปุ่มออกจากระบบได้เลยนะครับ
อันนี้บอกไว้หน่อยนะ
เพื่อเป็นการออกจากระบบนะครับให้
พี่หน่อย ถ้าอย่างไอ้มี่เนี่ยนะ
พนักงานคนต่อไปนะครับที่จะมาใช้งาน
พี่หน่อยไม่เรียกน้องมาสอนงานถ้าน้องไม่เข้าไปหาชีวิตนี้ก็ต้องทำงานปะก็จะไม่รู้พี่หน่อยไม่เรียกใครมาสอนอันนี้พูดเลยไม่อยู่
ได้ล็อกอินเข้าไปต่อเนาะ นะครับ เรามาดูการสร้างออเดอร์กัน
อะไรบางอย่างมันก็ต้องเปลี่ยนสไตล์ตัวเองนะ
นะครับ
อืมไม่เขาไม่เปลี่ยน
เพราะว่า
การสร้างออเดอร์นะครับอันดับแรกเลยนะ
เขาจะพูดเสมอว่าถ้าตัวเองอยากรู้ตัวเองต้องมากดไปเขาก็พูดถูกแต่ถามว่าบางครั้งถ้าน้องไม่มีเวลาเราก็ต้องเข้าหาบ้าง
เราสามารถ ระบุชื่อสินค้านะครับ หรือ
มันคนละครึ่งทาง
บางครั้ง
นะครับหมายเลข article นะครับหรือแม้กระทั่งการสแกนบาร์โค้ด
แต่ว่า ใช่ เพราะว่าเราอยู่กับเขา
นะครับก็สามารถทำได้นะ ที่ตัวแท็บเล็ตนะครับ
งานเราเข้าใจ
พี่เคยพี่โอถามว่าน้องเรียกนั่งคุยกันสามคน
เมื่อได้รายการสินค้าที่ต้องการแล้วนะครับก็เลือกที่ตัวสินค้า
ใครสอนงานวะ
ไม่มี
ไม่มี
เลย
พี่หน่อยไม่สอน
ค่ะ
นะ
ไม่มีค่ะพี่พูดต่อหน้าเลย
หรอกเราก็ต้องทำ
ที่หน้าจอแท็บเล็ตนะครับก็จะมีลักษณะ
ก็ไม่มีอ่ะ มีแต่น้องไม่เข้าใจน้องก็ถามน้องยะ
ตามรูปภาพนี้เลยนะ
ถามน้องหญิงแค่นั้นแหละ
ถ้าเราอยู่เขา
ใช่
เมื่อเลือกสินค้าแล้ว
นี่ก็พูดความจริง
ไม่สอนจริงๆอันนี้เรื่องจริง
นะครับ นะก็จะมีทั้งรูปภาพสินค้านะครับราคาต่อหน่วย
อันนี้พี่นกพูดจริงพี่นกบอกว่าพี่หน่อยไม่สอน
นะเขียนกำกับเอาไว้
พี่พูดตรงๆมาพูดต่อหน้าด้วย
นะครับ
พี่หน่อยเขาจะบอกว่าถ้าอยากรู้ต้องมาถาม
ถัดมานะครับ
ไม่สอนเขา
ฟังก์ชันของการเปรียบเทียบบนแท็บเล็ต
ไม่เรื่องบางเรื่องบางทีน้องเข้ามาใหม่น้องก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นถามเรื่องไหนถามอะไรถูกปะ
นะครับ นะเมื่อเราเลือกแล้วเนี่ยเราดูผลการเปรียบเทียบนะครับ
นั่นคือปัญหา
จะมีตารางแสดงขึ้นมาเลย
บอกหวาน
โอ้โหเขาก็บอกตาย
นะครับว่าสินค้าทั้ง 4 ชนิดนี้นะครับมีข้อแตกต่างอะไรบ้าง
หลอกก็บอก
นะครับนะมีกี่คิวนะครับตู้เย็น 2 ตัวนี้
แต่เนี่ยถ้าไม่เข้าใจพี่จะถามแล้วพี่จะถามครั้งเดียว
นะแตกต่างกันขนาดเท่าไหร่นะครับ
ว่าจะไม่ถามพร่ำเพรื่อ
นะจุอาหารได้
กลัวคนที่เราถามเขาจะรำคาญ
นะครับ
ครั้งเดียวมัน
ด้วย
เท่าไหร่
เขาก็จะได้คำตอบชัดเจน
นะครับสามารถเข้ามาตรวจสอบดูได้ทั้งหมดเลยนะครับ
จริงหรอพี่หน่อยไม่ได้คิดว่าเขามันตายไปตั้งนาน
นะอันนี้เป็นหน้าจอการเปรียบเทียบนะครับ
กินเนี่ยกิน
อันนี้อร่อยนะกรอบ
แต่เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เหมือน
ส่วนเมนูฟังก์ชันอื่นๆนะครับ
เปรี้ยว
ก็จะคล้ายคลึง
เป็นคนว่าถ้าค้างคาใจแล้ว
บนเว็บ
ชอบซื้อของมาให้กิน
นะครับ นะก็ จะมีการทำงานเหมือนกันนะครับ นะอันนี้เป็นหน้าจอคร่าวๆนะครับ
เปิดในคอมจะง่ายกว่าไหมอะ
แต่จริงๆเขาก็ส่วนใหญ่
นะส่วนฟังก์ชันอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับคือฟังก์ชัน
นี่ลืมไปนะลูกค้าสั่งปีกของไปเยอะอยู่แล้วนะ
calculate นะครับ
บางที
หรือว่าฟังก์ชันการคำนวณนะครับ
เขาก็ปีนดูของไงตัวเอง
ฟังก์ชันของการคำนวณนะครับหากว่า
แต่ไม่ได้แอบไปหรอกแต่ว่า ลูกค้ามานี่ของตัวเอง
ในวันนี้เนี่ยลูกค้านะครับต้องการเข้ามาซื้อปั๊มน้ำ
ของตัวเองขายของอยู่บ้านไม่สอน
นะครับนะเพื่อที่จะไปใช้ภายในบ้านของลูกค้านะครับ เมื่อเราเลือกที่ฟังก์ชัน calculate แล้วนะครับ
เมื่อวานตอนพี่โอส่งรูปอะแล้วแกบอกว่าไม่มีใครดูแลลูกค้าเลยอะ
นะก็จะมีแบบสอบถามเพิ่มเติมนะครับ นะเพื่อเป็นการคำนวณ
ตอนแรกพี่โอส่งรูปแล้วแกไม่พูดอะไรใช่ไหมพี่ก็แหกรูปดูนะ
นะครับว่าสินค้าชนิดใดเนี่ยเหมาะสมกับบ้านลูกค้านะครับ
พี่บอกเออสื่ออะไรวะพี่ก็คิด
ต้องมีคนยืน
นะ
แล้วพี่ก็พูดว่ามีลูกค้ายืนดูของแน่
ยกตัวอย่างนะครับ
อืม
พี่ก็พูดกับแฟนพี่นะว่าพี่โอแก GM แกส่งแกสื่ออะไรวะ
หากว่าบ้านลูกค้านะครับอยู่ชั้น 4 นะหรือว่ามีทั้งหมด 4 ชั้นเนี่ย
สื่อว่าไม่มีพนักงานดูลูกค้าแน่เลยพี่ก็ว่าอย่างนี้สักพักพี่โอพิมพ์มาจริง
เราก็เลือกไปที่ 4 ชั้นนะครับ นะและจุดที่ใช้น้ำพร้อมกันนะครับ นะเนื่องจากว่าบ้านของลูกค้าเนี่ยเป็นบ้านหลังใหญ่
กินน้ำมาเฉย
นะครับนะต้องการใช้น้ำ 7-8 จุดพร้อมกันนะครับ ก็เลือกตามที่ลูกค้าต้องการ นะครับ และตัวระบบเนี่ยก็จะแสดงผลลัพธ์ออกมานะครับ ว่าบ้านของลูกค้าเนี่ยเหมาะสมที่จะใช้ตัวเครื่องปั๊มน้ำนะครับ ทั้งหมดกี่วัตต์ นะครับ
ใหญ่ต้องรู้เด้อเนี่ย
เมื่อได้ผลลัพธ์แล้วนะครับ เราก็มากดเลือกรุ่นสินค้าเนาะ และตัวระบบเนี่ยก็จะแสดงตัวผลลัพธ์นะครับ ของเครื่องปั๊มน้ำขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับ ที่มีกำลังไฟอยู่ที่ 400 วัตต์ขึ้นไปเนาะ
ก่อนต้องรีบปะคะ
นะครับ ตามการใช้งานของลูกค้านะครับ
จางพอดีมีที่ว่าให้เคลียร์ รายการยังของค้างของเขาอะค่ะ ที่แนนส่งหน้าเมลไปให้ ของแนนพี่แนนไปพูดคุย
ถัดมานะครับ ฟังก์ชัน Product Knowledge นะครับ Product Knowledge นะครับ ตรงนี้เนี่ย นะครับมันจะเป็นเรื่องของบทความสั้นๆนะครับ หรือแม้กระทั่ง tip and trick เนาะนะครับสำหรับตัวสินค้าตัวนั้น
โอ้ยใช้ฟังก์ชันที่พี่อยากใช้หมดเลย
นะครับ นะยกตัวอย่างนะครับ ดูที่หัวข้อเนาะหัวข้อนี้บอกว่า
Product Knowledge
ฉันก็อยากใช้
ประเภทของปั๊มน้ำนะครับเลือกอย่างไรให้เหมาะสมกับบ้าน
ทุกวันเนี่ยต้อง
นะครับตรงนี้เราก็สามารถเข้ามาอ่านบทความเพิ่มเติมได้
เออวันนั้นพี่ก็เออใช่
นะครับเพื่อเป็นเกร็ดความรู้
ลูกค้าเอาของมาคืนวันนั้นปั๊มสายพานล้มอ่ะ
เล็กๆน้อยๆนะครับที่จะแนะนำกับลูกค้าเนาะ
ปั๊มลมอ่ะ พี่ก็อยากรู้มันใช้ทำอะไรวะ
นะครับ
ใช้ยังไงพังวะมันใช้ยังไงวะ
ถัดมานะครับเรามาดูเมนูนะครับการสร้างออเดอร์นะ ในส่วนของการสร้างออเดอร์นะครับก็จะมีเมนูย่อยนะครับอีกทั้งหมด7เมนูนะครับ7เมนูนี้นะครับก็จะมีเมนูตรวจสอบสต็อกสินค้านะครับเมนูสั่งพิเศษนะเมนูระบุรหัสพนักงานนะครับ เมนูเพิ่มบริการที่เกี่ยวข้องนะเมนูเพิ่มของแถม
อืมเพิ่มระบบรหัสพนักงานด้วยเหรอ
นะครับ เมนูเปรียบเทียบรายการสินค้าและสุดท้ายเมนูคำนวณโปรโมชั่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับของแต่ละหน้าเมนูกันนะครับ
เดี๋ยวคอยดูนะว่าเขาจะส่งไปที่เมล
หากเราเลือกรายการสินค้าแล้วนะครับเราคลิกที่เมนู
ต้องส่งในฐานะเลขา
ดูสต็อกสินค้า
เมลส่วนมากเขาจะส่งเมล
นะครับ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับ
เลขา
ตัวระบบก็จะแสดงรายการสินค้าขึ้นมานะครับว่าที่ store ไหนเนี่ยมีสินค้ามากที่สุดนะครับ นะก็สามารถเข้ามาเช็คดูได้นะครับ ส่วนเมนูถัดมานะครับเมนูสั่งพิเศษ นะครับหากว่าลูกค้านะครับต้องการเลือกเงื่อนไข นะครับการติดตั้งนะว่าจะให้ไปจะส่งพร้อมติดตั้งหรือว่าติดตั้งในภายหลังเนี่ยเราก็สามารถมาเลือกตามเงื่อนไขที่ลูกค้าต้องการได้นะครับจากหัวข้อเมนูสั่งพิเศษนี้นะครับ เมนูถัดมานะครับเมนูการระบุรหัสพนักงาน นะครับตรงนี้เราก็มาระบุข้อมูล incentive เนาะนะครับได้จากตรงนี้เลย นะครับ
มีข้อมูล incentive ด้วย
เมนูถัดมานะครับ
ถ้าอย่างเราจะได้
เมนูบริการที่เกี่ยวข้องนะครับ
นั่นน่ะ
ใช่ไหม ถ้าอย่างเราจะได้
เราต้องอยู่ด้วยก่อนเนาะ
นะหากว่าลูกค้านะครับต้องการซื้อเครื่องดูดควันกระโจมนะครับนะก็จะมีการคิดค่าบริการติดตั้งเนาะนะครับเราก็สามารถมาเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ นะ เวลาที่นะครับเวลาที่
นะ นะ
ลูกค้านะครับเลือกซื้อสินค้า
ใช่ไหม
นะครับทั้งหมด5 ชิ้น
เขาติดคำนี้ใช่ไหม
นะครับแล้วก็มีค่าบริการติดตั้งเนี่ยนะครับเราก็ต้องมาเลือกตรงนี้ให้ครบ5ชิ้นด้วย นะครับเลือกให้มันสอดคล้องกันนะครับ เมนูถัดมานะครับเมนูของแถม นะครับเมนูนี้เนี่ยนะครับเราก็สามารถมาระบุรหัสสินค้าของแถมได้เลย นะครับแล้วก็มาระบุรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับว่าแถมสินค้าอะไรนะครับแล้วก็ใครเป็นผู้รับเรื่อง นะสามารถมาระบุตรงนี้ได้เลย นะครับ และก็กดปุ่มเพิ่มใส่เข็นให้เรียบร้อยนะครับ นะครับก็จะเป็นเมนูเปรียบเทียบนะครับนะเราก็สามารถมาใช้งานได้จากตรงนี้เหมือนกันนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับเมนูคำนวณโปรโมชั่น นะครับเมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ ตัวระบบนะก็จะคำนวณโปรโมชั่นให้เรานะครับว่าบัตรเครดิตที่ลูกค้าถืออยู่นะครับมันมีโปรโมชั่นอะไรอยู่บ้างนะครับนะถ้าเกิดว่ามีโปรโมชั่นนะครับ นะตัวราคาก็จะเป็นสีแดงนะถ้าเกิดว่าไม่มีโปรโมชั่นเนี่ยนะครับก็จะเป็นสีดำเนาะนะครับ
มันมีน่าใช้ด้วย
เรามาดูนะครับการสร้างออเดอร์นะครับหรือว่าการขายคร่าวๆเนาะ นะครับ